โรงเรียนบ้านโดนออง ตั้งอยู่ หมู่ที่ 11 ตำบลนาดี อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 บริหารงานโดย นายสัญญา สุขยืน ผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรครูทั้งสิ้นจำนวน 10 คน มีนักเรียนทั้งหมด 122 คน จัดการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผลการดำเนินงานมาถึงปัจจุบัน ไม่มีนักเรียนติดสารเสพติด แต่ยังมีชุมชนรอบๆโรงเรียนที่ยังใช้สารเสพติดอยู่ นักเรียนจึงอาจตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยง โรงเรียนยังคงดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน มีนักเรียนแกนนำช่วยเหลือด้านการเรียน การงาน ด้านกิจกรรม 2. มาตรการด้านการค้นหา คณะครูทำการสำรวจนักเรียนรายบุคคล โดยออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% และให้การช่วยเหลือนักเรียน 3. มาตรการด้านการรักษา มีคลินิกเสมารักษ์คอยให้คำปรึกษา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง จัดตั้งชมรมเสมารักษ์เพื่อป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา และ 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ มีห้องปฏิบัติงานสถานศึกษาสีขาว ทำ MOU กับภาคีเครือข่าย และทำกิจกรรมร่วมกัน จัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาว มีแกนนำทั้ง 4 ฝ่าย คติพจน์ห้องเรียนสีขาว นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice กีฬาเสริมสร้างชีวิต ร่วมพิชิตยาเสพติด โดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้โดนอองโมเดล นวัตกรรม กีฬาเสริมสร้างชีวิต ร่วมพิชิตยาเสพติด ถือเป็นนวัตกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการป้องกันยาเสพติดให้แก่นักเรียน เพราะนักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีทักษะชีวิตในการป้องกันไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และมีสุขภาพกาย ใจที่ดี มีภูมิคุ้มกันในการป้องกันและแก้ปัญหาจากอบายมุขต่างๆ โรงเรียนบ้านโดนออง ได้น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาและต่อต้านยาเสพติดอย่างยั่งยืน ได้จัดทำ MOU กับสถานศึกษาในสังกัด ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษากับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ การดำเนินการทั้งหมดเสร็จลุล่วงได้เนื่องจากผู้บริหารและคณะครูให้ความสำคัญกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมกับวิธีการจัดการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้ใช้ความสามารถของตนเองให้เต็มที่ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพิ่มมุมมองที่กว้างขึ้น และมีผลงานที่เป็นเลิศ คือ กีฬาเสริมสร้างชีวิต ร่วมพิชิตยาเสพติด